ส่วนเรื่องนี้ใจเย็นไม่ไหวครับ คนเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยใจร้อนและร้อนใจ เพราะว่าอะไร คนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าตายายบางทีแล้วเนี่ยส่งไปที่สถานดูแล คนสูงอายุก็คิดว่าเขาจะได้อยู่ดีกินดีเนาะ
ค่ะ
มีนางพยาบาลมีผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลปรนนิบัติพัดวี ปรากฏว่าสถานดูแลคนเฒ่าคนแก่สองแห่งเนี้ยฮะคือหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะสิ่งที่คิดกับความจริงที่เจอมันคนละทางคนละทิศเลย
อืม
เป็นความคืบหน้าจากเมื่อวานพี่นุ้ยพี่ดอยและคุณผู้ชม นี่คือสภาพของสถานที่ที่เขาเรียกว่าเป็นสถานรับดูแลคนชรา
อื้อฮือ
มีอยู่สองแห่งฮะพิกัดแรกอยู่ย่านหนองจอก อีกแห่งอยู่ย่านลาดกระบัง
ค่ะ
แต่พอตรวจสอบแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยแล้วก็พลเมืองดีที่ร้องเรียนมาเขาบอกว่าใช้คำว่าบ้านพักคนชราเถื่อนก็ได้มั้ง
หือ
เพราะดูจากสภาพสิครับ
โอ้ข้างบนนี่คือเป็นเชื้อราเหรอ
เละเทะ
ใช่ๆใช่
คือ ความสะอาดเนี่ยก็ไม่ค่อยมี
ใช่ ไม่มีอะ
สภาพความเป็นอยู่ก็ดูไม่ค่อยจะได้มาตรฐาน
อ้อ
แล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนถูกล่ามโซ่ไว้ที่ข้อเท้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สภาพเศษซาก
อันนี้คือมีคนอาศัยอยู่เหรอทั้งที่
มันพัง
เศษฝ้าแล้วก็สิ่งก่อสร้างลงมาข้างล่างอะ
ใช่ อยู่ท่ามกลางเศษซากคล้ายๆกับขยะ
เนี่ย
แม้จะเป็นเศษเหล็กหรืออลูมิเนียมก็ตาม เนี่ยครับเป็นภาพที่บีบหัวใจของคนที่เป็นลูกเป็นหลานมาก แล้วเหตุการณ์นี้เมื่อวานที่เล่าไว้ในเบื้องต้นเขาบอกว่าตรวจสอบ พบว่าเจ้าของที่ดูแลสองสถานรับดูแลคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเป็นคนเดียวกันชื่อว่าเจเมี่ยง เจเมี่ยงเคยมีประวัติเปิดสถานดูแลคนชราที่ฉะเชิงเทราแล้วกลายเป็นข่าวเมื่อกลางปีที่แล้วเพราะมีคนติดโควิดที่ศูนย์แล้วก็มีคนตาย
อา หือ
หลังจากนั้นปิดที่ฉะเชิงเทราแล้วมาเปิดที่กรุงเทพ2แห่ง โดยที่ไม่มีใบอนุญาต อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเขาลงไปตรวจสอบเมื่อวานนี้
อ้าว
อืม
ในขณะเดียวกันผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านี้ก็มีการประสานญาติให้มารับกลับไปเลี้ยงดู
ค่ะอุ๊ยแล้วนี่อะไรอะคะ
บางคน เนี่ยคือคุณตาที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้
ล่ามโซ่อะ
ฮะ
แล้วคุณตาบอกว่าตัดโซ่ให้หน่อยได้ไหม ถามว่าคุณตาจะย้ายออกจากที่นี่ไหมคุณตาบอกว่าก็ไม่รู้จะไปไหนแต่ตอนนี้สิ่งที่อยากทำที่สุดก็คือตัดโซ่เถอะแล้วเห็นคราบเปื้อนตรงผนังนั้นไหมฮะ
อืม ค่ะ
เห็น
ขอโทษอีกรอบคราบอึฮะ
อ้าว
ความสกปรกเนี่ยมันเกินที่จะรับไหวอะ วันนี้เนี่ยนะฮะเราลงไปตรวจสอบความคืบหน้าคือหลังจากที่เมื่อวานนี้หน่วยงานลงไปดูแลแล้วก็ประสานญาติให้มารับ บางส่วนมีญาติมารับกลับไปแล้วนะครับแต่บางส่วนที่ยังไม่มีทางหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลก็จะช่วยเหลือในการดูแลชั่วคราวก่อน
ค่ะ
วันนี้ลงพื้นที่ครับที่บ้านพักคนชราเถื่อนเขตหนองจอกมีผู้สูงอายุอาศัยอยู่9คนเหลืออยู่9คนยังไม่มีใครมารับกลับไง
อืม
3ใน9เนี่ยนะฮะช่วยเหลือดูแลตัวเองได้อีก6คนก็คือไม่พร้อมจะดูแลตัวเองอ่ะ แล้วก็ไปเจอกับเจ๊บุ๋มเจ๊บุ๋มเนี่ยเป็นหัวหน้าคนดูแลแล้วก็เป็นแรงงานชาวเมียนมามีอีก3คนคอยช่วยดูแล คนเฒ่าคนแก่ที่ศูนย์เนี่ยนะฮะ
คนนี้เนาะ
เนี่ยเจ๊บุ๋มคนนี้
คนนี้คือเจ๊บุ๋ม
เจ๊บุ๋มเล่าให้ฟังบอกว่าก็ติดต่อญาติของทั้ง9คนที่เหลืออยู่เนี่ยให้มารับกลับไปดูแลแล้วแต่บางคนก็ยังติดต่อไม่ได้ก็ถ้ายังไม่มาเจ๊บุ๋มก็คงต้องดูแลไปก่อนพลางๆแต่เมื่อวานนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าคนไหนไม่มีญาติเขาจะรับไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานที่รับผิดชอบเป็นหน่วยงานกลางอ่ะซึ่งน่าจะได้มาตรฐานแล้วก็อุ่นใจได้มากกว่าดังนั้นฝากหน่อยครับ
อืม อืม
ด้านเจเมี่ยงบ้าง
อืม
พี่นุ้ยพี่ดอยคุณผู้ชมเจเมี่ยงเนี่ยซึ่งคาดว่าเป็นเจ้าของผู้ที่ดูแลสถานรับเลี้ยงดูผู้สูงอายุทั้งสองแห่งทั้งที่ลาดกระบังและหนองจอกเนี่ยเจ้าตัวยืนยันแบบนี้นะครับวันนี้ยังไม่ได้เจอตัวเจเมี่ยงนะ ได้ฟังแต่เสียงเจเมี่ยงบอกว่าเขามีใบอนุญาตถูกต้องในการเปิดสถานรับเลี้ยงดูผู้เฒ่าผู้แก่ จะบอกว่าเปิดโดยผิดกฎหมายอันนี้ไม่จริงเขายืนยันว่าเขามีใบอนุญาต
ค่ะ
ดังนั้นข้อมูลที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพบอกว่าเขาเนี่ยผิดกฎหมายสงสัยข้อมูลทางนู้นน่ะผิดหรือตกหล่นเจเมี่ยงบอกนะฮะ
อืมอืม
ส่วนไอ้เรื่องประวัติบ้านพักที่ฉะเชิงเทราเนี่ยตอนนั้นอ่ะมันต้องปิดแบบกระทันหัน แล้วก็มาเปิดที่กรุงเทพมันฉับพลันทันด่วนก็เลยอยู่ระหว่างการยื่นเรื่องดำเนินการนี่นะฮะ ส่วนภาพที่ไร้สุขอนามัยตามที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้มีทั้งเศษซากขยะมีทั้งผนังที่แบบเปื้อนอึเปื้อนฉี่เนี่ย
อืม
เจ๊เมี่ยงบอกว่าอันเนี้ยถูกกลั่นแกล้งมีลูกจ้างคนหนึ่งแกล้งเธอเพราะเธอเนี่ยจับได้ว่าลูกจ้างคนนั้นน่ะยักยอกเงินไปหลายหมื่นก็เลยไปแจ้งความลูกจ้างคงจะไม่พอใจก็เลยเอาภาพเก่ามาเล่าใหม่
ฮึ แต่เมื่อตะกี้คือเป็นผู้สื่อข่าวเราถ่ายใช่ไหม
ก็เพิ่งลงพื้นที่ไปเมื่อวันก่อนเองฮะแต่เจ๊เมี่ยงบอกว่าถูกกลั่นแกล้ง แล้วเจ๊เมี่ยงก็บอกด้วยว่าคือไอ้มุมดีๆก็มีทำไมไม่ไปถ่ายบ้างล่ะ
ไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้ฮะเมื่อวานเนี่ยนักข่าวอาจจะเดินไม่ทั่วเองหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่เจเมี่ยง
ไม่น่านะ
เขาฝากชี้แจงมาแบบนี้เอาลองฟังฮะ
ใช่โดนแกล้งค่ะ
อ๋อเขาอาจจะแค้นเราเหรอคะที่เราไปแจ้งความเขา
ใช่เพราะเขาฉ้อโกงเงินไปไงคะเราก็เลยไปแจ้งความแล้วน้องไปถ่ายรูปนั้นทำไมล่ะรูปดีๆไม่ถ่ายล่ะคะคือเคสนั้นเป็นเคสอัลไซเมอร์หนักไหมคะเสียหายเยอะมากเลยค่ะแล้วนี่อยู่ดีก็ทางสาธารณสุขเขาไปแจ้งความกับลูกค้าได้ยังไงคะว่าจะลูกค้าไม่ย้ายจะโดนจับอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
คือมันจริงมันสมควรทำกับลูกค้าแบบนี้ไหมที่เสียหายเยอะนะที่เดือดร้อนมาก
อืม
เจเมี่ยงบอกว่าเสียหายเดือดร้อนมากก็จะต้องเอาผิดกับคนที่มาใส่ร้ายเธอทำให้เธอรู้สึกมีความเสื่อมเสียเกิดขึ้นแล้วเธอบอกนะฮะไอ้ผ้าที่มันมีพวกเศษซากขยะเศษอลูมิเนียมเศษเหล็กกอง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 นั่นน่ะเฮ้ยตรงนี้มันมีที่มาก็คือย้ายจากฉะเชิงเทรามาที่กรุงเทพแบบฉับพลันทันด่วนไงอยู่ระหว่างการรื้อโครงสร้างอาคารปรับปรุงอาคารแล้วมันต้องมีคนแก่เข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็เลยแบ่งโซนหนึ่งอยู่อาศัยอีกโซนหนึ่งก็ปรับปรุงรื้อโครงสร้างอะไรก็ว่ากันไปเพื่อให้ได้ตามกฎหมายที่เขากำหนดไง
เอ๊ะ เดี๋ยว แต่เท่าที่ดูเหมือนไม่ได้แบ่งโซน เหมือนอยู่รวมกันนะคะเนี่ย ภาพนี้คือภาพที่เราไปเอามาจากน้องเมียนมาหรือว่า
ทีมข่าว
เขาบอกว่าเป็นภาพที่ลงไปพื้นที่แล้วก็มีการตรวจสอบแล้วก็พบเจอไง
อันนี้เราไม่ได้เอาภาพมาจากใครนะคะทีมข่าวเราไปถ่ายเองถูกไหม
ก็มีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปกันหลายหน่วยงานแต่เจ๊เมี่ยงเขามีสิทธิ์จะชี้แจงยังไม่หมดเจ๊เมี่ยงชี้แจงเรื่องนี้ด้วยคุณตาที่ล่ามโซ่
ใช่ ว่าไง
ค่ะ
เขาเป็นอัลไซเมอร์ไงก็เมื่อวานนี้มีข้อมูลจากหนึ่งในเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่ต้องล่ามโซ่เอาไว้เพราะว่าคุณตาคนนี้กลางคืนจะชอบเดินออกไปข้างนอกแล้วบางทีไปเข้านอกออกในห้องผู้หญิงด้วยก็ตัดไฟแต่ต้นลมป้องกันไม่ให้คุณตาเนี่ยเดินเหินคนเดียวแล้วก็จำอะไรไม่ได้เข้าห้องผิดห้องถูกก็ล่ามโซ่เอาไว้ อันนี้เป็นข้อมูลที่ชี้แจงคล้ายๆกันกับเจ้าหน้าที่ที่เมื่อวานที่ผมเล่าแต่ วิธีการแบบนี้
เราไม่ล็อกประตูหรอ
เหมาะสมหรือไม่
ล็อกประตูได้ไหม
มีวิธีการอื่นที่ดีกว่านี้หรือไม่นั่นแหละฮะเป็นสิ่งสำคัญและเป็นคำถามซึ่งจริงๆเจเมี่ยงเขานัดกับเจ้าหน้าที่ว่าจะไปพบกับตำรวจบก.ปคบ.บ่าย 3วันนี้นี่เท่าไหร่ละทุ่มครึ่ง
ไปไหม
ไม่ได้ไปตามนัดแต่สิฮะเจเมี่ยงเห็นว่าเบี้ยวอ่ะเขาขอเลื่อนเข้าพบตำรวจอ้างว่าเดี๋ยวขอคุยกับทนายก่อนและจะพบตำรวจเมื่อพร้อมอาจจะ22หรือ23มกราคมนี้แหละ แต่เดี๋ยวก่อนนะวันนี้20พรุ่งนี้21 22 23มันวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะสิ
เจ๊เมี่ยงจะไปเจอใครอ่ะ
ไม่น่าจะได้นะ
อาจจะจันทร์หน้าหรือเปล่าเจเมี่ยงอาจจะให้วัน อาทิตย์หน้าแล้วก็ รอดูท่าทีของเจเขาก็แล้วกันแต่ตำรวจบอกว่าวันนี้จะออกหมายเรียกแล้ว ถ้าออกหมายเรียกคือ7วันต้องมาพบตามหมายเรียกถ้าไม่พบก็จะออกหมายเรียกครั้งที่2ถ้า2ครั้งยังเรียกแล้วไม่มาก็จะออกหมายจับนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยนะฮะจะดำเนินคดีอาจจะโดนข้อหาประกอบกิจการสถานบริการเพื่อสุขภาพโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตโทษคือคุก6เดือนปรับไม่เกิน 50,000 บาท อย่างไรก็ตามครับ ถามทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหน่อยเพราะว่าเขาถูกพาดพิงว่าข้อมูลตกหล่นหรือเปล่าเจ๊เปิดมามีใบอนุญาตถูกต้อง
ค่ะ
รองอธิบดีของกรมสบสเนี่ยบอกว่าจากการตรวจสอบในระบบ พี่นุ้ยพี่ดอยคุณผู้ชมฟังตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ไม่พบว่าเจเมี่ยงยื่นเอกสารขอเปิดกิจการดังกล่าว แล้วก็ย้ำว่าระหว่างที่ยื่นขอใบอนุญาตถ้าคุณอ้างแบบนี้ มันจะมาเปิดกิจการไปด้วยระหว่างที่รอใบอนุญาตออกมาไม่ได้
ไม่ได้
ต้องได้ใบอนุญาตก่อนถึงจะมาเปิด
อ่าฮะ
อันนี้เป็นคำชี้แจงล่าสุดจากสบสในวันนี้ฮะ
เจเมี่ยงของเจเมี่ยงพูดมาแต่ละอันเชื่อได้ยากจังเลยอะค่ะ
ขอเช็ควันอีกรอบเพื่อความชัวร์
ไม่
ขอเช็คใช่ไหม
22 23 ใช่เสาร์อาทิตย์
ที่
เสาร์อาทิตย์หรอจะไปพบเสาร์อาทิตย์ได้จริงๆหรอ
เอาเป็นว่า เรื่องนี้ก็ต้องอยู่กับบุตรหลานละ เวลาที่เข้าใจแหละว่าทุกคนอาจจะต้องไปทำงานแล้วก็อาจจะไม่ได้มีเวลาคือบางครั้งผู้สูงอายุอาจจะต้องอาศัยการรับประทานยาให้เป็นเวลาอาจจะต้องมีผู้ดูแล แบบว่าตลอด24 ชั่วโมงแต่ว่าการที่เราอย่างหนึ่งนุ้ยเห็นในโพสต์
ใช่ครับ อืม
เจมี่ยังเขียนว่าไม่ได้คิดราคานี้หรอก
อืม
ราคาเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า
เขาบอกจ่ายแค่เดือนละประมาณ10,000 ถึง 12,000 อ่ะก็ไม่รู้ว่ามันถูกเกินไปจนแบบยั่วยวนใจหรือเปล่าแต่ก่อนจะส่งผู้เฒ่าผู้แก่ไปที่ไหนไปดูสถานที่จริงๆ
หมื่น
ใช
ด้วยจะได้รู้ว่าเขาต้องอยู่กินยังไง
่ เนา
ค่ะ
เอาเดี๋ยวรอดูท่าทีเจมเมี่ยงเพิ่มเติมครับแล้วก็จะมาอัปเดตให้ได้ทราบเราก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอนเหมือนกัน
ะ ค่ะ
บทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรห้ามพลาด
ข่าวแหกโค้ง